อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel ครับผมช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ แล้วจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้ในการสะสมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญ5บาทและเหรียญ10บาทในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งทั้ง2เหรียญนี้ครูโด่งเห็น มีราคาขยับอยู่นะครับทั้ง2เหรียญนี้มีการเคลื่อนไหว แล้วที่สำคัญคือครูโด่งถ้าเกิดใครมีเนี่ยครูโด่งก็ยังอยากให้เก็บเอาไว้ ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ2เหรียญ2เหรียญเหรียญ5บาทแล้วก็เหรียญ10บาทนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญนี้นะครับเหรียญ5บาท เหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่2แบบนะครับก็คือแบบหนาแล้วก็แบบบางสำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือเหรียญแบบบางนะครับแต่เหรียญนี้ จะเป็นปีพุทธศักราช 2553 นะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี 2553 เนี่ยมีข้อมูลออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับบางว่าก็ผลิต20ล้านกว่าเหรียญ6ล้านกว่าเหรียญนี่แต่ จำนวนการผลิตเนี่ยเท่าที่ครูโด่งดูนะครับอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเหรียญพศนี้แล้วเหรียญพศนี้นะครับเคยมีราคาขึ้นมาถึงเหรียญละ8บาทก็มีนะครับสำหรับเหรียญใหม่ๆถ้าเกิดเหรียญ UNC นี่ขึ้นเป็น หลัก20บาทไปแล้วสำหรับเหรียญนี้นะครับ ทีนี้ สำหรับเหรียญนี้เท่าที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยเริ่มมีการเก็บนะครับเริ่มมีการเก็บแล้วก็เริ่มมีการประกาศรับซื้อขายครูโด่งก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่น้องเบื้องต้นถ้าเกิดใครมีเหรียญพศนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่านำไปใช้นะครับพศนี้เลย 2553 นี่นะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่านำไปใช้นะครับเพราะว่า จะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนี่คือเหรียญแรกที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเหรียญ5บาทปี 2553 ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหรียญอีก1เหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ10บาทนะครับเหรียญ10บาทของในหลวงรัชกาลที่9อีกเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องยอมรับว่าราคาสูงเกินหน้าเหรียญนะครับสมัยก่อนนี่เหรียญนี้ ราคาอยู่แค่20บาทเองตอนนี้ขึ้นมาถึงเกือบจะ50บาทแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นั่นก็คือปีพ.ศ. 2553สำหรับเหรียญปี 2553 นะครับจำนวนการผลิต 1,953,000 เหรียญถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับที่7นะครับพอผลิตน้อยก็เป็นที่ต้องการสำหรับเหรียญนี้นี่ครับใน หมู่ของนักสะสมนะครับจะเห็นว่าเหรียญนี้เราจะพบเจอพศนี้นะครับจะพบเจอได้ค่อนข้างน้อยปัจจุบันนะครับราคาก็อยู่ที่30บาทถึง50บาทแต่ครูโด่งก็อยากจะบอกเพื่อนๆน้องๆอีกเช่นเดียวกัน เหรียญนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าไม่เดือดร้อนจริงอย่านำไปขายนะครับครูโด่งยังเชื่อว่าหลังจากที่เศรษฐกิจดีขึ้นเหรียญนี้จะมีมูลค่าสูงขึ้นอีกแน่นอนนะครับนี่2เหรียญนี่นะครับทั้งเหรียญ5บาทแล้วก็เหรียญ10บาทปี 2553 นี่ครับผม2เหรียญนี้เก็บได้เก็บก่อนนะครับถ้าจะใช้เลือกใช้พศอื่นไปก่อนนะครับนี่ทั้ง2เหรียญ2พศนี่นะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆแต่เพียงเท่านี้อยากจะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่ายังไงเราก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับนี่ครับผม2เหรียญ1พศ2เหรียญนะครับ 2553 ราคาขึ้นอีกแน่นอนครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.